Call my lawyers โทรหาทนายฉัน
Daily Laws for your daily life รายการพอดแคสต์ที่จะมาชวนคุณคุยเรื่องกฎหมายเหมือนคุณนั่งคุยกับเพื่อนทนายของคุณเองครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังกลับมาพบกับรายการ Call My Lawyers โทรหาทนายฉัน คุณอยู่กับผมภูมิพงศ์คนเดียวนะครับ เนื่องจากวันนี้ครับจริงๆแล้วผมคุณออฟคุณแนทเนี่ยก็มีนัดกันอัดพอดแคสต์ตามปกตินี่แหละ แต่มันดันเกิดอุบัติเหตุขึ้นครับผม รถผมเนี่ยโดนชนนะฮะ ก็ เลยทำให้ผมเนี่ยต้องบอกคุณออฟคุณแนทว่าเฮ้ยวันนี้เดี๋ยว เรายกเลิกไปก่อนดีกว่าใช่ไหมครับ แต่พอกลับมาถึงบ้าน นั่งสงบสติอารมณ์สักแป๊บนึงได้รับข้าวดีๆสักมื้อนึง เฮ้ย เราจะไม่ปล่อยรายการ EP วันนี้ได้ยังไงวะใช่ไหมไหนๆก็เตรียมตัวไม่ทันแล้วก็เอามาพูดในเรื่องที่ผมเจอมาวันนี้เลยละกันนะครับผมคือผมเนี่ยครับก็ตามชื่อ EP แล้วเนาะประมาทร่วม ท่านผู้ฟังเคยประสบอุบัติเหตุอะไรไหมครับไม่ว่าจะเป็นรถชนหรือจะเกิดอะไรก็ตามเนี่ยเวลาประกันมาหาคุณเนี่ยครับผมสิ่งหนึ่งที่คนไทยอย่างเราเนาะก็เป็นชนชาติที่ค่อนข้างจะเชื่อในเรื่องของน้ำใจไมตรีนะครับเราเห็นคนเจ็บไม่ว่าอีกฝั่งหนึ่งจะผิดก็ตามเนี่ยขับรถมาชนเราตุ้มตามตื้มอะไรเงี้ยใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะปล่อยให้เขาเนี่ยนะครับแม้เขาจะผิดเลยนะ จะให้เขารับผิดชอบคนเดียวได้ยังไงใช่ไหมครับมันก็ต้องเกิดความสงสารด้วยและหลายๆคนก็จะคิดถึงคำนี้ครับว่าเอ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวลงบันทึกกับประกันไหมว่าเป็นประมาทร่วมใช่ไหมครับก็อีกฝั่งหนึ่งจะได้ไม่ต้องเสียค่าซ่อมรถให้เรานะครับและเราเนี่ยก็ยังได้แบบค่ารักษารถหรือค่าแบบเขาเรียกอะไรซ่อมบำรุงนะ รถเต็มที่นะครับ ซึ่งถ้าผู้ฟังเนี่ยสงสัยไหมฮะประมาทร่วมเนี่ยมันคืออะไรวะก็ประมาทด้วยกันแล้วทำไมประมาทด้วยกันแล้วเขาไม่ต้องจ่ายเงินให้เราล่ะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเรามาเริ่มกันก่อนดีกว่าว่าเวลาเรารถชนหรือประสบอุบัติเหตุขอเป็นรถชนแล้วกันนะฮะเพราะใกล้ตัวสุดเวลาที่รถชนเกิดขึ้นครั้งนึงเนี่ยตึ้ม เกิดอะไรขึ้นบ้าง มันจะเกิดมาตราหนึ่งครับในกฎหมายเรียกว่ามาตราละเมิดนะฮะก็คือจะบอกว่าถ้าแบบไม่ว่าจงใจหรือประมาทก็ตามเนี่ยครับผมแล้วมีความเสียหายเกิดขึ้นเนาะ ไม่ว่าจะด้วยร่างกายนะครับจิตใจด้วยทรัพย์สินของคุณอะไรอย่างเงี้ยคนที่ทำเหตุละเมิดนั้นเนี่ยหรือคนที่ขับชนคุณเนี่ยคนที่เป็นคนก่อเรื่องนะครับผมต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับซึ่งไอ้ค่าสินไหมทดแทนในประเทศไทยเนี่ยเราก็จะคิดถึงค่าเสียหายส่วนใหญ่เนาะก็จะเป็นค่าเสียหายที่สามารถตีเป็นตัวเงินได้ ก็อย่างเช่นค่าซ่อมรถนะครับผมที่เราไปซ่อมกับอู่ที่มีหลักฐานอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งในต่างประเทศหลายๆประเทศเนี่ยเขาคิดถึงเรื่องค่าเสียหายเนี่ยนะครับผมไม่ใช่แค่อะไรที่คำนวณเป็นเงินได้ บางประเทศเขามีอัตราก้าวหน้าฮะเขาคิดถึงเงินที่คนเหล่านั้นหรือว่าทรัพย์สินเหล่านั้นสามารถทำได้ในอนาคต แต่ประเทศไทยเราเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยมันยังไปไม่ถึงครับมันยังถึงแค่ว่า เสียหายเท่าไหร่เสียหายจริงๆยังไงนะและมีเอกสารหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผม นะครับซึ่งอย่างที่ผมพูดไปเนี่ยคนที่ต้องรับผิด ในการกระทำเหล่านั้นเนี่ยต้องเป็นคนที่1จงใจ หรือ2ประมาทเลินเล่อใช่ไหมครับประมาทเลินเล่อประมาทเลินเล่อคืออะไรประมาทเลินเล่อก็คือว่าคนไหนนะครับผมกระทำอะไรสักอย่างนะเดี๋ยวผมแปลเป็นภาษาคนเลยแล้วกันนะก็คือว่าทำอะไรสักอย่างโดยการที่ไม่ตั้งใจเนี่ยแต่ใช้ความระมัดระวังไม่พอนะครับเท่าที่คนทั่วไปหรือวิญญูชนจะใช้กันนะฮะซึ่งการกระทำเหล่านี้ครับผมเราก็จะตีว่าเป็นการประมาทใช่ไหมครับกฎหมายเนี่ยบอกว่าถ้าประมาทแล้วคุณต้องรับผิดต่อเมื่อที่มีกฎหมายตราให้คุณต้องรับผิด ซึ่งมาตราที่ผมบอกเมื่อกี้นะฮะมาตราของละเมิด420เนาะเขาก็บอกว่าถ้าคุณจงใจหรือประมาทเลินเล่อและเกิดความเสียหายขึ้น เช็คพอยต์แรกจงใจไหมประมาทเลินเล่อหรือเปล่าอ้าวเมื่อกี้คุณบอกคุณไม่ตั้งใจแต่คุณประมาทเนี่ยคุณไม่ได้ใช้ความระมัดระวังอย่างเพียงพอถูกไหมฮะก็ทำให้คุณต้องรับผิดชอบในค่าเสียหายตรงนี้ด้วย นะครับก็ทำให้ว่าคนที่ทำเหตุเหล่านั้นเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบไปเป็นตัวเงินเท่าไหร่เท่านั้นก็ว่าไปนะฮะแล้วทำไมล่ะทำไมหลายคนถึงบอกว่าถ้าลงประมาทร่วมเนี่ยมันทำให้เขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยไม่ต้องรับผิดชอบในตัวเงิน เราก็ต้องมาบอกก่อนครับผมว่ากฎหมายเนี่ยครับเวลามันมีเรื่องออกมาใช่ไหมสมมติ A กับ B ขับรถมา2คนตึ๊ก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 แล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบชนกันป้าง สมมุติว่าถ้า A เป็นคนประมาทใช่ไหมทำรถ B พัง A ก็ต้องใช้เงินให้ B แต่ถ้ามันประมาททั้งคู่ล่ะ ขับเร็วมาทั้งคู่ออกมาจากมุมอับแล้วก็ไม่ชะลอรถทั้งคู่อะไรเงี้ย กฎหมายก็บอกครับผมว่าในความเสียหายเหล่านั้นเนี่ยฮะถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีส่วนร่วม นะครับผมหรือเป็นคนที่ประมาทเลินเล่อทั้งคู่นะฮะ ก็คือกฎหมายใช้คำว่าประมาทไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันก็คือประมาทด้วยกันนี่แหละนะครับ ก็จะถือว่าให้การชดใช้ค่าเสียหายเนี่ยตกเป็นพับ ตกเป็นพับคือไม่ใช่หล่นลงไปนะตกเป็นพับก็คือว่าต่างฝ่ายต่างไม่ต้องชดใช้ค่าเสียหายอีกคนนึงก็เหมือนรับผิดชอบให้แก่ตัวเองเท่านั้นนะครับผมเนี่ย หลายๆคนถึงชอบลงไงครับว่าแบบเฮ้ยน้องคนนั้นเขาขับรถมาชนเราเขาก็ประมาทฉันก็ประมาทเหมือนกันมองไม่เห็นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนช่วยคู่กรณีไปนะครับผมมันเกิดความสงสารนะผมเข้าใจได้นะครับผมแล้วกฎหมายก็จะบอกว่าอ่ะถ้ามันประมาทร่วมกันจริงๆนะแล้วก็ประมาทแบบไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องรับผิดชอบค่าเสียหายกันละกันแล้วนะก็ถือว่าใครเจ็บก็รักษาตัวเองนะครับกลับบ้านไปเลียแผลใจนะฮะเยียวยาตัวเองไปเยียวยาทรัพย์สินตัวเองไปแต่ท่านผู้ฟังต้องไฮไลท์นิดนึงครับผมบอกว่าการประมาทร่วมกันต้องไงฮะใช่ต้องไม่ยิ่งหย่อนกว่ากัน คือกรณีไม่ใช่ว่าประมาทร่วมทุกกรณีแปลว่าแบบคุณไม่ต้องแบบรับผิดชอบในค่าเสียหายอีกฝั่งนึงนะใช่ไหมเพราะไม่งั้นเนี่ยเวลามันเกิดเหตุขึ้นคุณแค่ชี้มือชี้ไม้ไปโบยฝั่งตรงข้ามว่าเฮ้ยคุณประมาทนะฉันก็ดูตัวเองแล้วกันเอามันเจ้าๆไปแล้วกันเพ่จบๆไปอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ใช่ไหมครับคือการประมาทไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันเนี่ย ต้องมีอัตราที่ใกล้เคียงหรือเท่ากัน อย่างเมื่อกี้ขับรถมาไม่ดูทั้งคู่โอเคได้แต่สมมุติว่าการประมาทนั้นเกิดขึ้นเช่น อีกฝั่งหนึ่งขับรถเร็วกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับแต่ก็ขับมาในทางปกติเนี่ยของเขาเนี่ยในเลนเขา แล้วอยู่ดีมีคันนึงประมาทเลยเว้ยอยู่ดีวันนี้แบบอยากออกจากซอยไงแต่ไม่อยากยูเทิร์นใช่ไหมเพราะว่าอยากเข้าร้านค้าปั๊มน้ำมันหรือว่าร้านสะดวกซื้อตื้อดึงอะไรเงี้ย นะเขาก็เลยเลือกที่จะขับย้อนศรแล้วก็ขับซะเต็มที่เลยแบบย้อนศรแบบถนนสายนี้กูจองอะไรเงี้ยย้อนแบบขับเต็มที่แล้วชนปั้ง อันนี้อาจจะไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันแล้วนะครับผมเพราะอีกคนเขาขับเร็วก็จริงแต่เขาขับมาปกติถูกไหมแต่อีกฝั่งนึงเนี่ยทั้งย้อนศรไม่เคารพกฎจราจรอะไรเงี้ย มันก็อาจจะกลายว่าฝั่งที่เขาย้อนศรมาอะไรเงี้ยอาจจะต้องรับผิดตามสัดส่วนของความประมาทเหล่านั้น เห็นไหมฮะ มันก็ต้องมาดูกันเนาะว่าประมาทขนาดไหนก่อนต่อมา แล้วประกันเนี่ยหรือว่าถ้ารถของคุณส่วนทุกวันนี้เนาะเวลาใครมีรถก็จะมักจะเลือกทำประกันกันเพราะถือว่าซื้อความเสี่ยงซื้ออนาคตฉันจ่ายเท่านั้นเท่านี้บาทรถฉันเป็นอะไรฉันก็ซ่อมได้นะครับ ประกันของคุณเนี่ย เขาเชื่อคุณจริงๆหรอ เขาจะถือแค่ว่าเฮ้ยไอ้ใบที่แบบเคลมประกันเนี่ย มันเป็นใบที่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนคัมภีร์ไบเบิลของการที่คุณจะเรียกค่าเสียหายได้เลยเหรอแล้วการที่คุณเนี่ยครับผมเขียนว่าประมาทร่วมกันมันจะเป็นแบบใบบุญไหมที่ถือว่าช่วยอีกฝั่งหนึ่งได้เต็มที่คำตอบคือไม่ใช่ครับเพราะเวลาประกันเขาซ่อมรถให้คุณจริงใช่ไหมคุณอาจจะกลับบ้านไปสบายใจนะบอกลูกเมียที่บ้านว่าอ๋อวันนี้ ผมได้ทำความดีครับผมเนี่ยขับรถชนผมไม่ผิดนะฮะแต่ผมก็บอกว่าประมาทร่วมนะครับก็ถือเป็นการช่วยฝั่งตรงข้ามไป คือประกันเนี่ยเขาทำธุรกิจ เขาไม่ได้บอกคุณหรอกครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะไปเรียกฝั่งตรงนู้นเท่าไหร่นะหรือว่าเขาไม่เรียกใครนะหน้าที่ของเขากับคุณคือเขามีหน้าที่ซ่อมให้คุณ นะครับตามทุนทรัพย์ในกรมธรรม์เนาะ ว่ามีกี่บาทเขาก็จะมาดูแลรถให้คุณแล้วเมื่อเขาดูแลรถให้คุณแล้วเนี่ยเขาไม่ได้แบบจบกันเนาะไม่เป็นไรถือว่าฉันทำบุญนะเขาจ่ายเงินเบี้ยประกันให้เรากี่หมื่นก็ว่าไปฉันซ่อมรถให้ไป 3-4 แสน สมมติเป็นราคานี้ เวลาเขาทำไม่เสร็จเขาได้บางอย่างจากคุณไปด้วยฮะ เวลาเขาจ่ายเงินให้คุณเนี่ยเขาได้สิ่งที่เราเรียกว่าสิทธิไล่เบี้ยครับ สิทธิไล่เบี้ยเนี่ยก็คือสิทธิที่เอาไปไล่เก็บกับคนที่ทำละเมิดกับคุณนั่นแหละหรือไอ้คนชนคุณนั่นแหละครับผมเขาก็จะรับมาและคราวเนี้ยด้วยความที่บริษัทประกันเนี่ยครับผมไม่ใช่ญาติเนาะ ไม่ใช่ญาติของแบบไม่ว่าคนชนหรือคนถูกชนไม่ว่าญาติของคนละเมิดไม่คนละเมิดสิ่งที่เขาทำคือเขาทำ business หรือเขาทำธุรกิจนั่นเองนะฮะเขาก็จะรับสิทธิไล่เบี้ยมาไปรวบรวมหลักฐานถ้าตรงนั้นมีกล้องวงจรปิดนะครับหรือว่าตรงนั้นเนี่ยมีแบบว่า พยานบุคคลเนี้ยเขาไปสอบถามเนี่ยเขาก็จะเอาเรื่องไปเรียกกับฝั่งตรงข้ามอยู่ดี นะครับผมเขาสามารถเรียกได้เนาะเพราะว่าถ้าเขาเรียกได้เขาก็ได้เงินกลับเข้าบริษัทไงไม่งั้นถือว่าเขาจ่ายคนฟรีๆนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยถามว่าประมาทร่วมเนี่ยก็ถือว่าเป็นการช่วยไหมเบื้องต้นก็ช่วยแหละฮะเอาจริงก็ถ้าบอกแบบแฟร์ๆก็คือช่วยแหละแต่มันไม่ใช่แบบเขาเรียกอะไรข้อสันนิษฐานเสร็จเด็ดขาด ว่าการกระทำเหล่านี้นะครับมันจะเป็นประมาทร่วมเสมอถ้าแค่คุณเขียนใบแล้วก็เซ็นลายเซ็นไปแกรกเนี่ยไม่ใช่นะครับผมเขาต้องสืบพยานอยู่ดีแต่ได้พูดต่อไปเนี่ยมันมีเรื่องที่เกี่ยวกับคดีอาญาด้วยซึ่งเราไม่พูดแล้วกันเดี๋ยวไว้ตรงนี้รอเผื่อแบบมาพร้อมคุณออฟคุณแนทเนาะวันนี้ถือว่ามาแบบไม่ให้มันขาดช่วงพูดกันสั้นๆว่าประมาทร่วมคืออะไรแล้วคุณเนี่ย เซ็นไปแล้วมีผลเสียอะไรไหมไม่มีนะเอาจริงก็เซ็นไปเถอะนะครับ อย่างมากก็เบี้ยประกันขึ้นนะครับแต่ก็สุดท้ายเนี่ยถ้าเขาเอาคุณไปขึ้นศาลอย่างเงี้ยผมแนะนำนะก็พูดตามความจริงไปนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคุณซวยไปโดนเบิกความเท็จอีกเพราะตอนคุณขึ้นศาลเนี่ยฮะคุณต้องสาบานตนนะเว้ย ตามศาสนาของคุณที่คุณนับถือศาสนาอะไรเงี้ยก็ ช่วยเท่าที่ช่วยได้ครับผมก็ถือว่าถ้าเรามีน้ำใจให้กันนะครับเกิดเหตุไม่ต้องทะเลาะกันก็ได้เนาะก็ช่วยเขาเท่าที่ช่วยได้แต่ถ้าช่วยไม่ได้ผมต้องยืมคำคุณแนทมาละ คุณแนทเนี่ยครับสอนผมเสมอเลยคำหนึ่งว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด แต่ถ้าเอ็นเปื่อยแห้งไม่งอกอะไรเงี้ยก็จะเป็นบะหมี่เนื้อนะครับผมถ้างั้นวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย